สวัสดีครับน้องๆทุกคนที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมาก อ่า อากาศดีมากเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามารีวิวเสื้อผ้าที่มีขายอยู่ในร้าน NDA Shop ของเรากันดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นเซ็ตเสื้อผ้าราคาถูก สอง เซต หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับบาร์บี้นางแบบสามารถใส่ได้แล้วก็ บาร์บี้แท้สามารถใส่ได้นะครับบาร์บี้ข้อต่อก็สามารถใส่ได้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ พี่จะให้น้องดูแค่บางส่วนเท่านั้นนะ เพราะว่าร้านเรามีเกือบ สามสิบ กว่าแบบนะครับ น้องสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ ไปดูกันดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น ชุดแบบเออ เซตเสื้อ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะมีเป็นเสื้อมีกระโปรงให้ มีเสื้อคลุมให้ แล้วก็มีรองเท้าให้นะครับ หนึ่งเซตก็จะเป็นแบบนี้นะ ยกตัวอย่างอีกสักเซตหนึ่งอ่ะเซตที่สอง ยกตัวอย่างเช่นเซตที่สอง พี สอง นะครับ พี สอง ก็จะมีเป็นเสื้อกระโปรง รองเท้า แล้วก็มีกระเป๋าให้ ในแต่ละเซตนั้นจะมีของแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับ น้องสามารถดูรายละเอียดต่างๆได้จากหน้า Facebook ของเรานะครับ ดูกันเพิ่มเติมอีกดีกว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นเซตที่หกนะครับ พี หก พี หก ก็จะมีเป็นเสื้อ มีกระโปรง มีกระเป๋าให้นะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้อยู่ด้านหลัง พี เจ็ด พี เจ็ด ก็จะมีกระโปรง มีเสื้อ มี เสื้อคลุม แล้วก็มีรองเท้าให้นะครับ บางเซตจะไม่มีกระเป๋าให้ แต่จะเปลี่ยนจากกระเป๋าเป็นเสื้อคลุมแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเซต ลองดูเซตอื่นกันอีกอ่ะยกตัวอย่างเช่นหลังๆหน่อย พี ยี่สิบ ครับ ก็จะมีเป็น เสื้อเกาะอก เสื้อคลุม แล้วก็มีกางเกงขายาว แล้วก็มีรองเท้าให้นะครับ นี่ พี ยี่สิบ นะ มีมากกว่านั้นอีกนะครับ มีตั้งหลายหลายตัวที่ยกตัวอย่างให้ดูอ่ะยกตัวอย่างเช่น พี สิบเก้า พี สิบเก้า ก็จะมีเป็นเสื้อ ชุดแสกนะครับ ถุงน่อง แล้วก็มีรองเท้าให้ ดูกันอีกแล้วกันอีกอีกสักตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ อ่ะ นี่ พี สิบเจ็ด นะครับ ก็จะมีเป็นชุดคลุม เป็นเสื้อ รองเท้าแล้วก็กระเป๋านะครับ นี่ในแต่ละเซตมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งร้านพี่ขายในราคาที่ถูกมาก เพราะว่าอะไร เพราะอยากจะแบ่งให้น้องๆได้เล่นกันนะครับ เพราะว่าชุดบาร์บี้ถ้าถามว่าแพงไหมสำหรับพี่ชุดบาร์บี้ทุกๆทุกชุดแพง เพราะว่าตัดยากนะครับ ส่วนร้านของเรานั้นขายเพียง สองตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับน้องๆคนไหนที่จะสอบถามว่าตัวเดียวขายไหมคะ ตัวเดียวขายแต่พี่ขายในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเกิดตัวเดียว พี่แนะนำให้น้องซื้อทีละสองตัวจะคุ้มกว่านะครับ ถ้าต้องการสั่งจองหรือว่าต้องการสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ ร้านพี่ขายนะ แต่ว่าพี่เป็นการ mix and match เอาสองชุดมาสองเซตมาปนกันนะครับ โอเคนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้ถ้าเกิดพี่มีสินค้าดีๆ คุณภาพดีๆ มาจำหน่ายกันอีกนะครับ พี่จะอัดลง YouTube ให้ดู พี่รับประกันได้เลยนะครับว่าสินค้าทุกชิ้นของร้านเรานั้นมีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกแน่นอนครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ